คอฟฟี่อยากกินทุเรียนเนี่ยคอฟฟี่ ไม่ได้คอฟฟี่กินไม่ได้
เหลือง ขนาดแมงวันยังอยากกินเลย
กินทุเรียนหลอดน้ำมา
มันหวานอ่ะ หวานอ่ะ หวานมาก
คอฟฟี่บอกก็ผมอยากกินนะครับผมหิวมันหอมมาก ผมขอกินหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากกินครับ โอ้ยผมหิวครับ ผมขอกินหน่อยนะครับ
เมื่อกี้นี่นั่งดูมันจนเพลินนะ อยากได้เช้า แต่กองแอนค่ะ คงคิดดู
เป็นไหม
ของผีไทยก็ได้น่ารักเลยของผีไทยก็ได้น่ารักเลยบัดอยู่กับแอร์น่ารักเยี่ยมด้วย
หิวคอฟฟี่หิวใช่ไหม คอฟฟี่คอฟฟี่หิวใช่ไหม
ไอ้ว่าโอ้ยเว้ย
คอฟฟี่หิวนะ กินไม่ได้
กำลังจะไปแล้วสิ
คอฟฟี่กินไม่ได้
ถ้าประตักไทยมันก็ทำให้น่ารักแบบนี้เลย
ไป
กระโดดใส่กระโดดคอคบขนม
มาคอฟฟี่มา มาคอฟฟี่มา มาเด้อมา คอฟฟี่กินไม่ได้ คอฟฟี่ มองตามแอร์คอฟฟี่กินไม่ได้
ตีเลยนี่ ตีเลย อย่าดื้อนะ ยัง
พูดเพอๆสิเขาบอกพูดกับหมาพูดเพอๆคอฟฟี่ครับคอฟฟี่
ยังจะมากัดสายแม่ดิ
คอฟฟี่ครับ
มันดื้อ ดื้อดื้อดื้อ
ในออนมาบนตีนี่คอฟฟี่ครับเขาบอกพูดกับหมาพูดเพอ
ดูดิดูตัวมันสิคะทุกคนนี่คือ หัวมันจะแบบฟูๆแล้วดูใส่ชุดเก็บขนดูดิตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ๆมันสิงโตใช่ไหม เนี่ย
เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนหมา อะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มาเลย
ที่มันจะเป็นแบบแขนจะ ตัวมันจะแบบขนสั้นๆแล้วก็จะแบบไอ้ตรงแขนนะมันจะขนฟูๆ
สิงโตเนี่ย หมาหรือสิงโตเนี่ย คอฟฟี่ อะบก
หมา ไม่มีหาง
<laughs> มาหางกุด วันนี้วันอะไร วันนี้วันจันทร์
วัน อังจันทร์
เออวันจันทร์
วังอังจันทร์อะไร
นั่งดีๆลูก
วังอังจังนะ
วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่า
เออ
วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ โรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมานะคะ เขาสั่งปิด 14 วัน เปิดอีกทีคือวันที่
วันนี้เขาก็สั่ง
12 กรกฎาคม
เห็น ผู้ว่าอะไรสักอย่างเขาบอกว่าในโคราชอ่ะปิดทุกโรงเรียน
ใช่ โรงเรียนในโคราชทุกโรงเรียนปิด 14 วัน เพราะว่า ช่วงนี้เนาะคนติดโควิดก็คือ คือจากคนทำงานที่เขาปล่อยมานะคะ จากกรุงเทพที่กรุงเทพเขาล็อกดาวน์เนาะเขาปล่อยออกมาแล้วก็กลับมาบ้านแล้วคนนี้คนในโคราชน่ะเป็นเยอะเขาก็เลยสั่งปิด
ยับ ยับ ยับ
14 วัน เอก็เลยสบายสบายไหม
แต่ว่าก็ต้องเรียนออนไลน์นะคะ
ถูกต้องก็ต้องเรียนออนไลน์
แต่ว่าเรียนออนไลน์มันไม่รู้เรื่องเลยบางคนก็ไม่เข้าด้วยบางคนก็ปิดกล้องอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ฟังแค่แบบเข้ามาเฉยๆทำเหมือนทำเป็นแบบเข้ามาแล้วอะแล้วก็ปิดกล้องเอา
ไปโรงเรียนดีกว่าเนาะ เนาะไปโรงเรียนได้เจอเพื่อนด้วยเสียดาย เปิดเรียนไม่กี่วันเองปิดอีกแล้วค่ะ
อุ้ยคนหอม
โอ้ย เขาเพิ่งแจ้งวันนี้เองเนาะเขาเพิ่งแจ้งวันนี้ว่าให้ปิด
ใช่
พรุ่งนี้ก็หยุดเรียน
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
คุณครูบอกว่าเดี๋ยวจะให้สอบด้วย
อืม
สอบขึ้นอาคารใหม่
ก็เดี๋ยวแล้ว
เพราะว่าอาคารใกล้จะเสร็จแล้วเพราะเขาทาสีแล้ว
รอ เหรอ
ใช่
อาคารใหม่มีลิฟต์ด้วย
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
มีสระว่ายน้ำไหม
มี
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะทาอะไรสักอย่างอะทาเขาเรียกว่าอะไรนี่แหละ
อืม ดูคอฟฟี่คอฟฟี่มันกัด <laughs> เดี๋ยวเราไปละค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวแม่ขอไปทำกาแฟให้ลูกค้าก่อนเนาะไปละค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย